มาแบบคนนี้ก็แบบว่ามาแบบฟัดฟาดแล้วก็แบบเกินคาดอยู่นะคะ
อืม เออ
สำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ตาลุกวาวเลยนะใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของเขาอ่ะคือเราก็จะเห็นแบบว่าลุคก็คงแบบคือชุดตรุษจีนอ่ะมันก็ต้องแบบว่าก็เรียบๆนี่แหละอะแหวกได้ก็สั้นได้แต่คนนี้ค่ะเขาแหวกค่ะแต่ไม่ได้แหวกแค่ตรงช่วงขานะเขาแหวกขึ้นมาถึงตรงเกือบคอเลยค่ะคุณไปดูภาพใบเฟิร์นสักนิดนึงนะใครที่แบบว่านี่ไงนะตอนแรกเราก็เอ๊ะมันเป็นกิมมิคของชุดมันเป็นแบบอะไรแค่อ๋อแหวกจ้ะแม่จ๋า
อืม อ่าอ่า อืม เออเออ ก็เลื้อยไปเลยสิคะ
เลื้อยไปเลยสิจ้าคือเห็นแบบเนียบๆนิ่งๆเป็นอมวยเนียบๆนะแต่คือแบบโอ้โหเซ็กซี่มากเลยนะคะ
อืม เป็น น่าจะเป็นกระดุมมุกไหมแล้วก็มาติดอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ถ้าเป็นชั้นใส่อะไอ้ตรงระหว่างซี่ซี่มันจะมีอะไรแบบปิ้นออกนะ
ทำไม <laughs> นิดนึง
เออเป็นจะมีไอ้เอ๊ะ texture เสื้อเหรอป่องออกมานะ
แม่ นิด <laughs> นิดนึงนิดนึงนะคะอ่ะต้องบอกว่านะคะเป็นแบบเซ็กซี่มากๆเลยนะคะพร้อมแคปชั่นนะเธอก็บอกว่าได้โพสต์แคปชั่นบอกว่าเปลี่ยนจากซินเจียยู่อี่เป็นวอไอหนี่แทนได้ไหม
เออตรงนั้นน่ะ ค่ะ อืม
นะคะงานนี้ทำเอาแฟนๆเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันนะคะมากดหัวใจแบบรัวๆให้กับใบเฟิร์นเลยแล้วก็บอกว่าเป็นอีกหนึ่งอาหมวยที่แบบว่าทำเอาใจสั่นจนแบบว่าละสายตาไม่ได้เลยจริงๆนะคะดิฉันก็ละไม่ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ข้างหน้านะฝน
ทำไมคะ
จริงๆมีข้างหลังด้วยนะ
อ๋อ
เมื่อกี้เห็นป้าเราจะเห็น
แบกใช่มันมีเว้าข้างหลัง
เดี๋ยวเอาลุกขึ้นอีกนิดนึงเมื่อกี้อะค่ะเรายังเห็นแบบตรงนี้นิดนึงแต่ว่าเขาไม่ได้ถ่ายข้างหลัง
ใช่เว้าข้างหลัง
แสดงว่า เว้าหลังนี่ก็ลึก
เว้า ใช่เว้าหลัง
เนี่ยเห็นไหม
ทั้งเว้าทั้งแหวกทั้งเลื่อยเลยจ้ะแม่จ๋า
เออลุก
ต้องให้เขาแหละ
มันต้องหุ่นด้วยนะมันต้องมีความมั่นใจต่างๆนะคะ
จริงค่ะ
ในความแหวกความต่างๆ